เดี๋ยวขอถามก่อนนะคะ
ครับ
ก่อนมาพบกับอาจารย์นะคะ
ครับ
เราได้ปฏิบัติแบบใดมาบ้างคะ
คือ ปฏิบัติแบบทางที่พระสอนทั่วไป เช่นเราเปิดฟัง YouTube พระจะสอนให้เราปล่อยวางว่างให้ละ ซึ่งเราก็ปฏิบัติตามที่พระสอนตลอด
อืม
แล้วถึงวันหนึ่งเราก็อยากจะเบื่อเบื่อมาก อยากจะเข้าไปหา ทางโลกก็ไม่ได้ ทางธรรมก็ไม่ได้ คือต้องทิ้ง ต้องละเข้าป่าตามที่พระท่านสอน คือละวางโลก แต่เรามีภาระหนี้สินมีครอบครัวนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะคราวนี้แล้ว รู้จักอาจารย์จากทางไหนนะคะ
จาก YouTube ครับ ก็คือการที่เราเปิด
อ๋อ
YouTube เนี่ย เราจะปฏิบัติในข้อของ YouTube เนี่ย จะมีช่องสถานีต่างๆ ก็มีอยู่วันหนึ่ง เราก็เปิดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำของหลวงปู่นู้นหลวงปู่นี้คือเยอะไปหมด แล้วก็มีภาพของอาจารย์ออสที่คือเด้งขึ้นมาเป็นฆราวาสในการสอนนั่งสมาธิขอความสำเร็จ
ค่ะ
ก็ผมก็นั่ง เอ๊ะ มันคืออะไร ก็ลองเปิดดู เอ้า การสอนแบบฆราวาสคือการสอนแบบให้อยู่กับโลกียะ โลกียะคืออะไร โลกียะคือการความสำเร็จของฆราวาส ไม่ต้องละพ่อ ไม่ต้องละแม่ ไม่ต้องทิ้งครอบครัว ไม่ต้องทิ้งความเป็นอยู่ส่วนตัวไปอยู่ในป่าตามที่พระท่านให้ละให้วางครับ
ค่ะแล้วความแตกต่างระหว่าง การปฏิบัตินะคะก่อนมาพบอาจารย์กับหลังจากที่พบอาจารย์แล้วเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันครับ การเราปฏิบัติแบบพระเนี่ย เราจะไม่เหลืออะไรเลย เราจะไม่มีอะไรเลย แต่อาจารย์น็อตคือสอนว่าเราต้องมีเงิน เราต้องมีความสำเร็จ ครอบครัวต้องอบอุ่น เราต้องได้ตรงนี้ก่อน การที่เรา มาแบบทางโลกียะ ก็คือทางอาจารย์ออสสอน ก็คือความสำเร็จ เช่นอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นว่า เงินเรามี ครอบครัวเรา อยู่ดีเป็นสุขไม่ใช่ว่าเรามีแต่ความว่าละแบบพระโลกุตตระคืออะไร โลกุตตระคือปล่อยวางว่างทิ้ง ครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราจำเป็นมากในเรื่องของคำว่าโลกุตตระกับโลกียะครับ
ค่ะแล้วคราวนี้ตอนที่เราอธิษฐานขอความสำเร็จเราใช้คำว่าอะไรคะ
ความ คำบริกรรมของเราก็คือว่าไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาท พอจิตเรานิ่งลมหายใจเราละเอียด เราดึงจิตของเราที่อยู่กลางหัวใจเราเนี่ยขึ้นมาที่ปลายจมูก แล้วก็ขึ้นมาที่กลางหน้าผาก แล้วกำหนดจิตไปว่าขอความสำเร็จ ความสำเร็จเนี่ยมันดูจากตรงไหนดูจากจิตว่าง ความสำเร็จขอได้ง่ายมาก เหมือนแค่งูแลบลิ้น ถ้าเราขอความปรารถนาในช่วงที่เราถูกต้องถูกเวลามันสำเร็จทันทีเช่น การเรากำหนดจิตไปที่หน้าผาก แล้วมันจะมีตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงหน้าผากตรงกลางระหว่างคิ้ว เราขอความสำเร็จตรงนั้นความปรารถนาเช่นเราอยากได้เงินเราก็ถึงแต่การขอต้องจิตบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่อยู่เหนือความโลภถ้าคุณเป็นความโลภคุณจะขออะไรไม่ได้เลยเราต้องมีจิตที่บริสุทธิ์นิดนึงนะครับ
จิตบริสุทธิ์นี่หมายถึ
กำหนดจิต
งการว่างเหรอคะ
กำหนดจิตของเราก็คือว่าจิตก็คือจิตใต้สำนึกของเรานี่แหละครับ มันคือจิตใต้สำนึกที่เราพะวงว่าเราจะสำเร็จหรือไม่เช่นการขอความสำเร็จเราขอจากอะไรขอจากความคิดขอจากปากไม่ใช่เราขอจากใจเหมือนกับเราน้อมเข้ามาในทางพระพุทธเจ้าขอความปรารถนาการน้อมเข้ามาคือ กายวาจาใจจิตเราบริสุทธิ์เราขออะไรความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้นะครับ
แล้วมีข้อแนะนำอะไรสำหรับสมาชิกใหม่ที่เขาเพิ่งมาไหมคะ
การที่เรามาที่วัดน้อยมาอาจารย์ออสเนี่ยเรามาด้วยเหตุผลใดเหตุผลคือเพื่อนแนะนำเหตุผลว่าชักชวนกันมาลากจูงกันมาแต่ถ้าเรามาที่นี่ผมกล้าพูดได้เลยว่าการมาที่วัดน้อยมาปฏิบัติธรรมแล้วคุณต้องการอะไรคุณต้องถามใจตัวคุณเองก่อนไหมว่าเรามาเนี่ยเพื่อขอความสำเร็จขอความปรารถนาเราไม่ใช่ว่าเรามาคือหลับหูหลับตานั่งแล้วก็มาถามว่าแล้วได้อะไร นั่นเพื่ออะไรคำตอบนี่มันไม่ใช่ความหมายของเราเรามาที่นี่เพื่อความสำเร็จอาจารย์ออสอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนมีเงินอยากให้ทุกคนมีความสำเร็จฉะนั้นเราเองต่างหากว่าพิจารณาตัวเองว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร มาด้วยการจูงหรือมาด้วยศรัทธาในการปฏิบัติการปฏิบัติสมาธิขอความสำเร็จอยู่ที่ตัวเราผู้เดียว อาจารย์เป็นผู้เสริมนะครับ
ค่ะ แล้วคิดว่าตัวเราเนี่ยมีประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะหรือว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คือความสำเร็จเนี่ยถามว่าเราพอใจตรงไหน เรื่องหนึ่งที่เราสำเร็จไปแล้วเราก็พอใจแต่ความเป็นอยู่เราจากที่เรา ก่อนเจออาจารย์ออส กับหลังเจออาจารย์ออสชีวิตเราเป็นอยู่ เราดีขึ้นแต่ความสำเร็จเรามุ่งอยู่ตรงไหน ก็คือความสุขที่เราจะมีเงินแล้วก็มีทรัพย์สมบัติอันนั้นคือเราต้องทำต่อไม่ใช่ว่าทำปุ๊บได้ปั๊บไม่ใช่ของเสกนะครับมันเป็นการปฏิบัติด้วยตัวเราเองล้วนๆครับ
บางคนทำเสร็จแล้ว ได้สมปรารถนาแล้วเขาก็หยุด
ก็คือก็เหมือนกับการว่าเราเติมน้ำเรากินน้ำหมดแก้วใช่เหมือนกับเราเติมน้ำกินข้าวหมดจานแล้วก็ว่ากันไปไปหาเอาใหม่แต่ถ้าเราเติมทุกวันเรานั่งทุกวันเราปฏิบัติทุกวันคุณได้อะไรคุณได้กับตัวคุณเองคุณได้คือศีลสมาธิปัญญาคุณได้ทุกอย่างทรัพย์สมบัติก็คือสิ่งที่เราต้องการความปรารถนาแต่เราอย่าขอความเหนือความปรารถนาเช่นเราขอในสิ่งที่เป็นไปได้เราขอในสิ่งที่เราทำแล้วเราเห็นผล
เหมือนเรากินข้าวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เราขอในสิ่งที่ว่าความสามารถเรามีนิดนึงแต่เราขอสักเยอะเชียวมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราความสามารถในการทำของเรา
นี่
แล้วความสามารถที่เราจะขอความสำเร็จ มันอยู่ที่เรารู้ตัวเองว่าเราขออะไรแล้วสำเร็จ ไม่ใช่เราขอไปพร่ำเพรื่อ มันไม่มีประโยชน์หรอกครับ การที่เราขอพร่ำเพรื่อคือ ฉันขอเงิน500ล้าน100ล้านพันล้านถามว่ามันเป็นไปได้ไหมความสามารถเราไม่ถึง แต่ถ้าเราขอในสิ่งที่ความเป็นไปได้ ผมบอกได้เลยว่า การขอความสำเร็จความปรารถนาอยู่ที่ความสามารถตัวคุณเองนะครับ
อันนั้นกรณีที่ว่าคุณวิชัยอ่ะ เคยนั่งมาแล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้สำหรับคนอื่นที่เขานั่งแล้วเวลาที่เขานั่งขึ้นฌานอ่ะเขาจะเรียกเงินเขาบอกเขามองไม่เห็น
ใหม่จริงๆ
การที่มองเห็นเป็นภาพมิติคือจิตเราไม่สามารถที่จะนิ่งได้ แต่เราการนั่งคือเกสาโลมานะขาทันตาตาโจ การขึ้นฌานแล้วขอความสำเร็จ มันความเร็จเหมือนงูแลบลิ้นอย่างที่ผมบอกนะครับ คือหนึ่งการที่เราขอเนี่ยจิตเราบริสุทธิ์แล้วในการขอในจังหวะที่เราขึ้นฌานแล้วการขอความสำเร็จแล้วเป็นความเป็นไปได้ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นทันทีผมรับรองเลยครับ ไม่ใช่ว่าเราความอยากมันมีมากมากจนกระทั่งเราปฏิบัติก็ไม่นั่งก็ไม่ได้ แต่เราจะขึ้นฌานอย่างเดียวจะขอความสำเร็จมันคือความโลภยังไงก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราความสำเร็จด้วยการมีสมาธิ มีปัญญา ศีลสมาธิปัญญาคุณครบ คุณขอความสำเร็จแค่งูแลบลิ้นคุณก็ได้แล้ว
ขอหนึ่งคำถามในช่วงขึ้นฌาน
ครับ
คือหลายคนเนาะเขาบอกว่า นึกภาพไม่ออก นึกภาพเงินไม่ออก
ครับ
จะเอาเงินเข้ามายังไงนึกภาพเงินไม่ออก ค่ะ
การที่เราคำว่า สมมติว่า คุณต้องการเงิน คุณก็นึกถึงแบงค์พัน แบงค์พันสักปึกหนึ่งก็ได้นึกขึ้นมาการดึงเข้ามาในสมาธิคือการเพ่ง ก็คือการหลับตาหลับตาหลับตา ให้สนิทแล้ว เลือบตาในแล้วก็นึกให้ถึงแบงค์พันการนึกก็คือการเพ่งไม่จำเป็นต้องเห็นภาพ เราแค่ให้รู้ว่าเงินเข้ามาแล้วขอความปรารถนาความสำเร็จ เราได้รับแล้วขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เราต้องระบุไหมระบุจำนวนไหม
ถ้าเรามีจำนวนเงินอยู่ในใจที่เราต้องใช้เราก็ระบุไปเลยไม่ใช่เราระบุในสิ่งที่เราทำไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์เช่นความสามารถเรามีแค่100,000เราจะไปขอ1
มีเป้าหมาย
ล้านมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความสามารถว่าเราขอได้100,000แล้วเราพอใจไหม เราถือว่าเราสำเร็จแล้วนะครับแต่ถ้าคุณต้องการ1 ล้านคุณก็ต้องพยายามมากกว่านี้ไม่ใช่แค่
หมายถึงว่าต้องเวลานั่งสมาธิหรือนั่งฌานนี่ให้นานขึ้นเหรอคะ
มันอยู่ที่การสะสมบุญมากกว่า บุญคืออะไรบุญคือการนั่งสมาธิ ศีลสมาธิปัญญา การที่เราครบแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเติมให้เราเอง ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ แล้วเราจะขอความสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้คนที่สำเร็จก็มีบ้างไม่สำเร็จก็มีบ้างเป็นเรื่องแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าคนสำเร็จน้อยเพราะความโลภอยู่เหนือจิต ผมกล้าพูดคำนี้นะครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วิชัยขอบคุณค่ะ